สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับ วันนี้จะมารีวิว Vanguard นะครับ ชุด VGT VTD 11 นะครับ Trial Deck Royal Paladin Almind นะครับผม ก็เป็นการกลับมาของทีม Try 3 ในภาค V นะครับผมก็บอกตรงๆเลยว่าเท่มากเลยครับเอาไมนะฮะ ก็ผมจะบอกเลยว่าผมจะรีวิวเพียงแค่ Royal กับ Neo นะครับผม ส่วนเกียร์นั้นผมจะไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมนั้นเป็นคนที่ไม่ได้เล่น clan Gear Chronicle เลยนะฮะ ก็เลย ไม่ได้ซื้อมารีวิวนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้รีวิวนะ แล้วก็ขออนุญาตนะครับ พอรีวิวผมขอไม่อ่านเทคเนาะ เพราะว่า ตอนอ่านเทคบางทีมันคลิปมัน ค่อนข้างที่จะยาวเกินไปนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้อ่านเทคนะ อาจจะอ่านชื่อนะ ให้ทุกคนรู้นะว่าเป็นยังไงนะ โอเคมา เดี๋ยวจะมีอะไรก็มาดูกันเลยนะ แล้วก็ เนี่ยผมซื้อ TD นี้มาเนี่ยเพื่อนผมก็เอาไปยืมเล่นนะ เพราะฉะนั้นก็ผมก็ได้เรียงมาแล้วนะเกรด3 2 1 0นะเรียงลงไปเลย ส่วนหลังกล่องนะครับก็จะมีเป็น อัศวินแห่งดาบอันเที่ยงแท้ริวาโลนะครับผมเป็นของเสริมเอาไม ที่ ดีมากเลยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นแค่ของเสริมเอาไมครับ มันคือของเสริมมาเจสที่ดีแบบมากๆเลยนะสำหรับมาเจสโคตรเก่งเลยนะตัวนี้ คืออยากได้ฟลอยแบบเยอะมากเลยนะ เพราะว่าผมจะทำรอยัลฟูลูนะ แล้วก็ในกล่องนี้มีออเดอร์ให้ครับ มี Force 2 3มี Force 1มาให้3นะครับผม Quick Shield ด้วยนะ มาดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยครับผม TD ใจดีครับผมให้ที่หน้ากล่องมา4เลยก็คือ อัศวินฟ้าครามเอาไม้4ใบนะครับผม สุดหล่อครับหล่อล่ำกล้ามบึกครับ เห็นแล้วรู้สึกใจเกเรทันทีเลยครับเนี่ย ต่อไปครับเป็นอยู่ในลีดดราก้อนนะครับ4ใบครับผมเกรด3เกรด3มีเพียงเท่านี้เลยนะ ต่อไปครับเป็นของเสริมมาเจสุดหล่อเท่นะครับผม มันหายไปนี่ใช่ไหม แป๊บนึงนะ นี่ไงใช่เรียงวันนี้ อัศวินแห่งดาบอันเชียนแท้ริวาโลครับ4ใบครับผม มีปราดแห่งชาญเทดัน3ใบครับ มีอัศวินผู้ยอดเยี่ยมลุกส์4ใบครับ โอ้นี่ไม่ได้เห็นใบนี้มานะอัศวินแห่งจันทราเฟเล็กซ์4ใบครับ มี PG จั่วทิ้งนะ3ใบครับผม แล้วก็มีอัศวินผู้บุกเบิกเอพาติคัส4ใบครับผม Melodious Angel 2ใบครับโอ้ ผม โอ้โหนานๆที่ผมจะได้เห็นครับ ตัวหงาย dam ของ Royal Paladin oh my gosh อันนี้ตัวเริ่มครับอัศวินแห่งประกายแสงมิเลียส1ใบครับ ให้ดอ PG มาใบหนึ่งครับแล้วก็มีคีหมาชมพู3เอโพนา4ดอธรรมดาครับ4แล้วก็ฮิว ม้านะครับ4ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับเย้